สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งจะใช้ไพ่ล้วนนะคะ เป็นไพ่เซตที่สวยงามมากนะคะ ซึ่งนั่นก็คือไพ่ซานต้าทารอตนะคะทำนายในเรื่องของมหัศจรรย์ชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้รับจากจักรวาลเป็นของขวัญดีๆ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่คุณจะได้รับจากจักรวาล นะคะ ในช่วงเวลา ทองของคุณ เป็นช่วงเวลาทองของชีวิตในช่วงปลายปีไปจนถึงปีใหม่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะคะสำหรับการทำนายเนี่ยนะคะ ครอบคลุมในช่วงระยะเวลาตั้งแต่คลิปออกนะคะ ไปจนถึงเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยก็แล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ การทำนายก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ส้มต้องขอบอกเลยว่าส้มใช้ไพ่ที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ พูดที่จะบอกนะคะ ถ่ายทอดนะคะ อารมณ์ของไพ่ความหมายของไพ่มาเป็นในทิศทางที่ดีทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นของขวัญนะคะ เป็นกำลังใจเป็นของขวัญนะคะ ให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณรับพลังงานดีๆ แล้วก็ฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อความบันเทิง อันดับแรกเลยนะ ฟังเพื่อการผ่อนคลาย ฟังเพื่อความบันเทิง รับพลังงานดีๆใส่ตัวค่ะนะคะ ฟังเพื่อความสุนทรี ต้องบอกแบบนี้นะคะ ฟังเพื่อความแบบชื่นชมยินดีนะคะ ในชีวิตตัวเอง คือรับพลังงานดีๆหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ เพื่อจะได้มีแรงกันไปสู้กับงานต่อไปเนาะนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะคะ จากไพ่นะ ใบแรกนะคะสำหรับชาวกันย์ขึ้นไพ่ King of Wands นะคะ ไพ่ใบแรกก็ขึ้นดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องงานค่ะ ส้มต้องบอกเลยว่างานโดดเด่นมากๆนะคะ คุณฉลาดสามารถทำงานได้ดี มีความสมาร์ท มีความฉลาด มองการไกลในเรื่องของการทำงานและสื่อสารดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่การสื่อสารมันจะออกมาสุขุมนุ่มลึกมากๆค่ะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นพลังงานเพศชายที่สุขุม สื่อสารแบบมีความหนักแน่น มีความสุขุมในการสื่อสารในการทำงานนะคะ หลายคนนะคะจะได้อัปเกรดในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ อยู่ในระดับหัวหน้า หรือได้หัวหน้างานที่ดี ส่งเสริมเราในการทำงาน นะคะ ได้มีงานใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน มันมีสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ Seven of Cups มันมีสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณจะได้รับ นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา สำหรับไพ่7ถ้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันคือเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะ มันไม่มีวันหมดเลยอะ ยิ่งในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ ส้มรู้สึกว่าชาวกันอะ ชอบเทศกาลนี้มากๆนะคะ มันเหมือนเป็นความสดชื่นอะเพราะว่า ตัวชาวกันอาจจะเป็นคนที่เครียดง่ายอะเนาะ <laughs> เป็นชาวธาตุดินเครียดง่าย เวลาเห็นโมเมนต์ของแสงไฟ นะคะ ความสนุกสนานอะไรแบบเนี้ย เราจะรู้สึกชอบ นะคะ แล้วเป็นคนชาวกันเป็นคนจุกจิกด้วย <laughs> ชอบนะคะ การตกแต่งความละเอียด ความสวยงาม ความเล็กๆน้อยๆของเทศกาลเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมี energy ของ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะพอคุณผ่อนคลายรู้สึกดีอะคิดอะไรก็ออก ยิ่งผ่อนคลายอะยิ่งคิดเรื่องงานออก ไอเดียมันพุ่งกระฉูดตลอดเลยอะต้องบอกแบบนี้นะคะ และสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้ อย่างเข้มข้น นะคะ The Devil ค่ะ มันจะเป็นจริง นะคะ The Devil มันจะเป็นจริงเพราะอะไรรู้ไหมส้มจะบอกแบบนี้ว่า สิ่งที่คุณปรารถนาโดยเฉพาะการต่อยอดในเรื่องของงานหรือธุรกิจเก่า ความเข้มข้นใน passion ในการทำงานของคุณมันเข้มข้นมากๆนะคะ ต่อมาด้วย Knight of Cups เสน่ห์ของคุณนะคะทำให้เจ้านายเก่า บอกเลยนะคะ ขึ้นแต่ไพ่เสน่ห์ นะ อันดับแรกเลยคือความสุขุม ความ smart เสน่ห์ในเรื่องความฉลาด และเสน่ห์ในเรื่องของ บุคลิกภาพ น้ำซุ้มน้ำเสียง อะไรอย่างเงี้ย ทั้งภายนอกภายในอะนะ มันทำให้ สิ่งที่คุณปรารถนาคือการต่อยอดในเรื่องงานหรือธุรกิจคุณจะได้รับ แล้วส้มจะบอกเลยนะว่ามีคนมาติดใจคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของส้มพูดถึงเรื่องงานก่อนนะ เจ้านายเก่าอ่ะจะมาติดต่อคุณ เจ้านายเก่าอ่ะจะมาติดต่อคุณ ให้กลับไปทำงานด้วย หรือถ้าเกิด มันมีดีลใหญ่ๆ เคยเกิดขึ้น มันก็จะมีต่อเนื่องอีกอะค่ะ ส้มจะบอกแบบนี้เลย นะคะ บอกเลยว่าคนที่ทำงานกับคุณผู้หลักผู้ใหญ่ เขาทำงานกับคุณแล้วเขาติดใจ ติดใจในเรื่องของความขยันน่ะ ความบ้างานของคุณน่ะ <laughs> เขาติดใจตรงนี้ ความมีเสน่ห์ ความรู้จักพูดเนี่ยค่ะ การสื่อสารที่ดีเนี่ย นะ Knight of Cups คือไพ่เสน่ห์มากๆ เสน่ห์เมตตามหานิยมเลย นะคะ ติดใจซะแล้ว นะคะ เป็นไพ่เสน่ห์ Knight of Wands นี่ก็ไพ่เสน่ห์อัศวินถือไม้เท้า ไพ่เสน่ห์อีกแล้ว งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ชาวต่างชาติ ใครรอเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางที่คล่องตัวนะคะ ในช่วงกลางเดือนมกราคุณจะได้รับ และมีโอกาสเข้ามาในเรื่องงานอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ บอกเลยว่าในเรื่องงานนะคะ ส้มบอกเลยว่ามีทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามาแต่เด่นสุดนะ มันคืองานเดิมงานเก่าอะคุณ เป็นการต่อยอดในเรื่องของดีลอะดีลใหญ่ๆอะนะที่เข้ามาในเรื่องงานนะคะ มีต่อแน่นอน นะคะเสน่ห์ดีมากๆนะคะ Two of Cups นะคะ อันนี้เป็นไพ่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือในเรื่องความรัก ส้มถึงได้บอกว่า พูดถึงเรื่องงานไปแล้ว ว่ามันจะมีในเรื่องของดีลแน่นอนเนาะและได้ทำงานที่คุณรู้สึกรักด้วย อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่มันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยค่ะที่ส้มมองว่าความรักความสัมพันธ์น่ะจะมีการพัฒนา นะคะ มันเหมือนกับเสน่ห์คุณมันล้นมากๆเลยอะค่ะ เสน่ห์ล้นมาก เอาไปใช้กับเรื่องงานดีนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักอะ คุณจะต้อง นำเสน่ห์ตรงเนี้ยเอาไปใช้กับคนรักที่เป็นของคุณจริงๆเท่านั้นนะ อย่าเอาไปใช้สเปะสปะนะ มันอาจจะได้ผลแต่มันไม่ส่งผลดีนะ คือเสน่ห์มนตราเลยอะคือต้องบอกแบบนี้นะคะ เสน่ห์มนตรามากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณใช้เสน่ห์ตรงเนี้ย ไปใช้กับการทำงานนะคะ คุณจะได้รับโอกาสไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าขึ้นไพ่ดีมากๆ ไพ่สองถ้วยเนี่ย ในบางคนเนี่ยอาจจะเจอเนื้อคู่ นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะ เป็นในลักษณะของ การที่เราได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าแฟร์กับเราอะ นะคะ เป็นการเจอเนื้อคู่ คู่บารมีแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนมกรานะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่คู่ตรงนี้นะคะ ส้มมองว่า energy ของความขยันขันแข็งคุณมีเยอะมากๆนะคะ เสน่ห์คุณก็มันออกมาเนาะทางเสน่ห์ทางด้านความคิดด้วย เสน่ห์ภายในเสน่ห์ภายนอก เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ให้ถูกวิธีจะดีสุดๆไปเลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงที่ขยันขยัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นโชคลาภที่มีคนหยิบยื่นให้นะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 916 หรือ 97 916 หรือ 97 นะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ